สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการอบจ.ภูเก็ตช่วงนายกชวนคุย วันนี้จะมาคุยให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ เรื่องโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนะครับซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีหมอดังๆหลายคนนะครับที่สร้างชื่อเสียงกับโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนะครับอย่างหมอธนาบุคุดนี่เป็นผอ.ด้วยนะครับโรงพยาบาลแล้วก็เป็นหมอเฉพาะทางเรื่องกระดูกและคอนะครับผ่าตัดเก่งมากครับเป็นเรื่องของคอเข้าเรื่องของมีปัญหาเรื่องกระดูกนะครับไข้คอต่างๆเนี่ยหมอธนานี่เก่งมากนะครับในโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตถือว่าดังระดับประเทศนะครับหมอเฉพาะทางอีกคนนึงนะครับคือหมอกรวิทย์สุขลิมนะครับซึ่งเป็นหมอหัวใจนะครับตอนนี้มีคนไข้ไปใช้บริการอบจ.มากนะครับแล้วก็ติดอกติดใจหมอกรวิทย์มากนะครับหมอตาเช่นเดียวกันนะครับแพทย์หญิงบุตรดาจิตธรรมนะครับซึ่งตอนนี้มาอยู่บ้านอบจ.ภูเก็ตนะครับได้ทำการตรวจตาแล้วก็รักษาตาให้กับคนไข้นะครับหมอเฉพาะทางมีไล่ฐานนะครับซึ่งเป็นหมอที่เก่งๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอเด็กหมอฟันนะครับทางไล่ต่างปวงนี้ก็เป็นการบริหารงานโดยโรงพยาบาลธนบุรีนะครับถึงอบจ.ได้ว่าจ้างให้โรงพยาบาลธนบุรีมาดูแลเรื่องแพทย์พยาบาลและการบริหารโรงพยาบาลอบจ.ซึ่งตอนนี้ครบรอบ3 ปีแล้วเราเพิ่งทำเรื่องครบรอบ3 ปีไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับที่ช่วยกันบอกต่อนะครับทำให้โรงพยาบาลอบจ.ตอนนี้คนไข้เยอะเลยครับวันหนึ่งประมาณ 600-700 คนจะถึง 1,000 คนในเร็วนี้เร็วๆนี้เราจะมีเครื่องมือมาเพิ่มนะครับเรื่องห้องการผ่าตัดในช่องท้องนะครับก็ประมาณเดือนกันยายนนี้เราจะมีเครื่องมือนี้แล้วนะครับตอนนี้สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วกำลังจะติดตั้งนะครับโรงพยาบาลอบจ.ตอนนี้ปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ท่านผู้ชมมีโอกาสไปตรวจสุขภาพอย่าลืมไปตรวจที่โรงพยาบาลอบจ.ได้นะครับไม่แพงเลยครับราคาเท่ากับโรงพยาบาลของรัฐนะครับแต่ว่าบริการเหมือนเอกชนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับที่ติดตามรายการอบจ.ช่วงนายกชวนคุยมาโดยตลอดครับขอบคุณครับ